สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อทีมเสื้อกีฬา เสื้อพิมพ์ลายทุกชนิดนะคะ นอกจากงานเสื้อทีมแล้วก็จะมีงานธงทีมหมวกทีมด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ งานเสื้อสวยๆ โทนสีแดงเขียวเหลืองส้มฟ้าชมพูมาครบมาเต็มเลยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คืองานโทนสีแดงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นงานทีมเสื้อเหมือนเป็นเสื้อทีมเสื้อกลุ่มมากกว่านะคะ เป็นของทีมน้องๆนะคะที่อยากใส่เสื้อทีมด้วยกันค่ะ แล้วก็ใส่แค่ชื่อเจ้าของเสื้อนะคะ อยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์นักกีฬาค่ะ อยู่ที่ตำแหน่งด้านหลัง ด้านหน้าแล้วก็แขนเสื้อค่ะ ใครที่ชอบงานสไตล์เรียบๆแต่หรูแล้วก็เด่นที่เรื่องสีสันนะคะ ก็ลองดูเป็นไอเดียได้เลยค่ะ เพราะว่าทีมนี้นะคะ เด่นๆเลยก็คือโทนสีแดงขาวนั่นเองค่ะ งานเสื้อพื้นเสื้อนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ ที่มาตัดอยู่ที่บริเวณตัดคอเสื้อกับแขนเสื้อนั่นเองค่ะทำให้งานเสื้อดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ สีจริงนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานเสื้อสีสดนะคะ แนะนำว่าให้บอกมาเลยให้แจ้งแอดมินได้เลยค่ะว่าอยากได้เสื้อสีแดงสีแดงสีแดงธงชาติก็ได้ค่ะ สีแดงสดนะคะ ก็จะเป็นแดงเข้มแบบนี้เลย แดงจะแดงสดมากแดง <laughs> เห็นเด่นแน่นอนค่ะสำหรับงานคริสต์มาสปีนี้นะคะ แล้วก็เบอร์นักกีฬานะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ชอบเบอร์ไหนนะคะ จัดได้เลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นของเบอร์ 21 นั่นเองค่ะ แล้วก็มีด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ใส่ชื่อด้วยที่ TS นะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะว่าต้องการใส่ชื่อเจ้าของเสื้อค่ะ ชื่อเจ้าของเสื้อ ชื่อทีม ชื่อนักกีฬาได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องไซส์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ตั้งแต่ S M L XL ถ้าให้ชัวร์นะคะ สามารถแจ้งเป็นตัวเลขได้เลยค่ะ อย่างตัวเบอร์ 21 ตรงกลางนะคะ ไซส์จะเป็น น่าจะเป็น 2XL หรือเปล่า 2XL ค่ะ ส่วน TS ตัวซ้ายมือนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ L แต่ว่าใส่เบอร์ 21 เหมือนกันนะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่ดีไซน์ได้ทั้งตัวนะคะ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้ค่ะ เหมือนกับด้านข้างนะคะ แขนเสื้อนะคะ ใส่เบอร์ 14 นะคะ เบอร์ 14 ก็จะเท่ไปเลยค่ะ เด่นไปเลยนั่นเองนะคะด้านหลังนี่ก็จะมีชื่อของเจ้าของเสื้อนะคะ เท่ๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากได้งานเสื้อสวยๆนะคะ เอกลักษณ์เป็นของทีมเราเองเป็นของ เพื่อนๆเป็นของกลุ่มเป็นของแก๊งเราเองนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ หรือติดต่อมาได้นะคะที่ช่องทาง Facebook ก็ได้ค่ะ search คำว่าสนามศุภชุดกีฬานะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันค่ะที่ @poolsport นะคะ ใส่ตัว at กันนะคะ P O O L pool ค่ะ ตัว P โปแลนด์นะคะ P O O L ค่ะ pool แล้วก็คำว่า sport นะคะ S P O R T sport เขียนติดกันเลยค่ะ @poolsport นะคะ หรือโทรมาค่ะที่ 344 99282 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ งานเสื้อสีสวยมากค่ะ ชอบมากเลยเข้าธีมคริสต์มาสมากๆนะคะ ก็ขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ